สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ วันนี้แอดมีข่าวดีมาฝากนะคะ วันนี้อาจารย์ประจักษ์ชัยประกาศแล้วนะคะ จะมีอีหลาจะมีเพลงเดี่ยวนะคะ
เดี๋ยวเท่าไหร่
เป็นเพลงสนุกสนานมากค่ะ
ยูกิใช่ไหมครับยูกิบอกว่า
เราลองไปฟังไตเติ้ลเพลงกันก่อนค่ะ
พ่อ ส่งเนื้อเพลงให้หน่อยจะท่องเนื้อเพลงเห็นบอกยูกิเริ่ม เขาท่องเพลงเข้าไปอีก เข้าไปอีอีหลีเด้อ อายิโนโมโตะ เข้าไปอีอีหลีเด้อ ทีนี้จะเป็นเสียงยูกินะครับตอนนี้เป็นเสียงไกด์อยู่นะครับ น้องบิว ไม่ค่ะพันล้านเลยค่ะ เอาอีดีบอก คาวาอี้นะครับยูกิจะมาใส่เสียงพวกนี้ วิทย์เด็กบ้านนอกครับหลังจากอาจารย์ จินนี่ภูไทยแล้วเป็นนี้เป็นวิทย์เด็กบ้านนอกครับ อีกในงานเพลงจากยูกิเดียวเดียว
มักก็บอกดีค่ะอย่ามัวแต่มโนก็เป็นตาหักอยู่เด้หรือคิดว่าจังไดล่ะคะคันนิจิวะซื้อว่ายุกิค่ะคันใดเห็นกับตาไผก็ว่าขี้เลแน่ โอนามาอีวานันเดสกาถามว่าเธอซื้ออีหยังเฟซบุ๊กคุยชีเตกุดาไซขอเฟซเธอแน่ได้บ่เป็นตาหักกะดอข้าว่าอีอีลีเด้อ อยากให้ชิซุกะแล้วให้เธอเป็นโนบิตะ
โนบิตะ
ซอยจุกับซูชิอาจสิเข้ากันดีก็ได้ดอกเดแค่เธอหักจริงไม่ทิ้งไม่เทแล้วก็โอเคเสียริกาโตเฮาก็โคโดโมแซ่บยิ่งกว่าอายิโนโมโตอีก
อายิโนโมโตะ คืออีคืออีคืออีคือ เอฟยูกิ เฮ เฮมา
ฉันเองไม่ใช่ฮิโนกิ แต่เชื่อยูกิโลกครึ่งญี่ปุ่นไทยยังโสดบ่มีผู้ใด
เอฟเอฟ
ไร้คู่ชูใจก็แฟนยังไม่มี
เอฟเอฟเอฟ
มาเจอคนน่ารักอย่างเจ้า จนหลุดปากเว้าว่าเขาว่าอีอีหลี อยากมีรูปคู่ไว้อัพลงไอจีวัดลงสตอรี่ว่ามีคนรู้ใจ
เอฟเอฟ
หากยังโสดโปรดยิ้มให้บ้าง จะไปนั่งข้างๆ ขอเบอร์แลกไลน์
จ้าจ้า
คนอย่างสั่งเป็นตาหักบักลาย หัวใจละลายเว้าบ่อายว่าฟิน ถ้าเธอมีขายตามช้อปปี้ลาซาด้าก็จะเหมามายินดีใจทุกบิล
เอฟเอฟ
หมดเท่าไรน้องก็จะไม่คิดปักหมุดเช็คอินอยากจินกับอายจังอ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 ัง อยากลองขี่คู่บ่ตา อยากลองขี่คู่บ่ตา ลงทงลงท่าให้อายพาเที่ยวโตเกียวคือแผ่นดินพ่อ ดินพ่อไอ้เมืองพ่อเมืองพ่อ แต่ก็บ่เคยได้ไปมักความเป็นไทย มักอายเกินตันจะตาวันวันน้องตันบ่ไหวคือคิงหัวใจอีหลีเด้ออายคาวาอี อีหลี เด้อ
เฮ้มา มีดีต้องโชว์ มีดีต้องโชว์นะทุกคน มีดีต้องอวด แต่ ไม่ได้อวดดี ผมแค่มีดี แล้วผมก็เอามาอวดให้พี่น้องในม้วนในเซือนแต่ผมไม่ได้ อวดดี มีดีแค่เอามาอวด
ขอขอบคุณคลิปดีๆจากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ช่องดาราหมอลำด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ